ปักหมุดเมืองน่าน รับรู้ข่าวสารเมืองน่านบ้านเรา สนับสนุนข่าวโดย ร้านรัตนยนต์ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มือสอง บ้านนาผา ตำบลกองควาย อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โทรศัพท์ 089 999 3979 ร้านรัตนยนต์ สวัสดีครับ หลังจากที่ทุกท่านได้เฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2564 2565 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และเริ่มต้นการทำงานปีเสือเช่นกัน โดยปีนี้เป็นปีเสือ ผมขอพาทุกท่านเที่ยวทริปสั้นๆ ในพื้นที่น่านใต้ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน พาไปรับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ที่อุณหภูมิประมาณ 15 องศา ในช่วงต้นเดือนมกราคม เพื่อยลโฉมนางพญาเสือโคร่งที่กำลังเบ่งบาน ณ ยอดดอยขุนสถาน ตามแนวเส้นทางและบริเวณพื้นที่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานนะครับ นางพญาเสือโคร่งเป็นพืชดอกในสกุลพรูนัส ออกดอกช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ พบทั่วไปบนภูเขาตั้งแต่ความสูง 1,200 ถึง 2,400 เมตร จากระดับน้ำทะเล เช่น ภูลมลาว จังหวัดเลย ดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย ดอยเวียงแหง ดอยอ่างขาง ดอยช่างเคี่ยน ขุนแม่ยะ จังหวัดเชียงใหม่ ขุนสถาน ดอยวาว ดอยภูคา ดอยมณีพฤกษ์ จังหวัดน่าน ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ และภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก เอกเอเชีย สิริไพศาล แสงประจักษ์ ปักหมุดเมืองน่าน รายงาน
ยามเช้าลมหนาวแผ่วมา จับต้องกายาหนาวเย็นจับใจ กระท่อมน้อยเริ่มมีแสงใต้ กองฟืนสุมไฟสัญญาณวันใหม่เริ่มมา